ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ ผมอยู่กับช่อง METAVERSE RESOLUTION นะครับ ผมแหล่งความรู้การตลาดออนไลน์ของ Facebook Marketing นะครับ ก็สำหรับในช่อง YouTube นะครับ เราก็ไม่ได้อัปเดตเนื้อหามานานมากๆนะครับประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ช่วงนี้งานชุลมุนมากๆนะครับผมโอเคสำหรับในวันนี้นะครับ เทคนิคที่เราอยากจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ก็คือการนำโพสต์เก่านะครับของเรานะครับอ่าโพสต์โฆษณาเก่านะครับที่เราเคยสร้างแล้วก็ยิงไว้หลังบ้านนะครับผมนำกลับมายิงโฆษณาใหม่นะครับโอเค ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะนำโพสต์โฆษณาหลังบ้านนะครับ ที่เราเคยยิงโฆษณาไว้นะครับ ผมมามาทำการโฆษณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมโดยที่ไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับหรือว่า engagement ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราสามารถไปหา ไอ ดี โพสต์โฆษณาหลังบ้านของเรานะครับ แล้วก็มาทำการยิงโฆษณาได้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะชอบยิงโฆษณานะครับ หรือว่าขึ้นโฆษณาแล้วก็สร้างโพสต์ใหม่จากหลังบ้านเลยนะครับ ก็คือจากตัวจากตัว Ad Manager ของ Facebook เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ไวกว่านำมาโพสต์ที่หน้าเพจแล้วก็ค่อยมาเลือกโพสต์ที่มีอยู่นะครับอ่าแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมโอเค ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็อยากให้ทุกคนฝากกดติดตามนะครับ ผมช่อง METAVERSE RESOLUTION นะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ METAVERSE RESOLUTION นะครับผมโอ้โหอยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับผมนี่นะครับเรามีทริควิธีการแก้ปัญหานะครับต่างๆนะครับ เยอะมากมายเลยนะครับผมก็ลองเข้าไปอ่านกันได้นะครับ บอกเลยว่าฟรีโอเคครับ ตัดเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับทุกคนโอเค การที่เราจะสามารถนำโพสต์โฆษณาหลังบ้านของเรานะครับ มายิงได้เนี่ยเราจำเป็นต้องไปหา ไอ ดี ของโพสต์หลังบ้านที่เราเคยยิงโฆษณาไว้ก่อนนะครับผมไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีวันหาเจอนะครับโพสต์หน้าเพจเนี่ยเพราะว่าโพสต์โฆษณาหลังบ้านนะครับจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะหาหน้าบ้านไม่เจอนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอ่าเคยเจอเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอ่าโอเค เรากดเข้าจากโฆษณาตัวนี้แต่หน้าบ้านของเขาไม่มี อันนั้นแสดงว่าเขายิงโฆษณาจากโฆษณาหลังบ้านนะครับผมโอเค เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนที่หนึ่งเนี่ยเราจะสอนวิธีการเข้าไปหา ไอ ดี โฆษณาหลังบ้านกันครับ ให้เราทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Ad Manager ของทุกคนนะ อันนี้ผมคงไม่ต้องสอนแล้วใช่ไหมครับ โอเค เมื่อเข้ามาใน Ad Manager แล้วเนี่ย โอเค เราก็จะมาอยู่หน้า Ad ของเรานะครับ หน้าประจำที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับผม แล้วให้เรามาที่ขีดสามขีดซ้ายมือนี้นะครับ เครื่องมือทั้งหมดครับ แล้วก็ให้เราเลือกโพสต์บนเพจนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเห็นได้เลยทันทีนะครับผม โอเค เพราะว่าเราต้องเข้าไปที่ บี เอ็ม ของเพจที่เราต้องการใช้ยิงโฆษณาโพสต์หลังบ้านนะครับอ่าถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าเราอยากจะดูว่า ไอ ดี โฆษณาหลังบ้านที่เราอยากยิงเนี่ยคือ ไอ ดี อะไร ไอ ดี โพสต์นั้นคือ ไอ ดี อะไรเนี่ยเราจำเป็นต้องโยนเพจของเรานะครับเข้าไปที่ บี เอ็ม ก่อนนะครับถึงจะสามารถเห็นว่าเพจของเราเนี่ยเคยโฆษณาไปแล้วกี่ครั้งจากหลังบ้านนะครับมันก็จะขึ้นให้ทุกโพสต์นะครับที่เราเคยยิงโฆษณาจากหลังบ้านนะครับผมโอเค ซึ่งวิธีการโยนเพจนะครับเข้า บี เอ็ม เนี่ยก็มีในช่อง YouTube นะครับไปหาดูกันได้นะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเพิ่งอัปเดตใหม่ให้เองเลยนะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะให้เรากดลงมาที่นี่หนึ่งครั้งครับโอเคครับแล้วก็เลือก อ่า บี เอ็ม ของเรานะครับผมโอเคกดเข้าไปเลยนะครับเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยอ่าโพสต์ที่เผยแพร่เนี่ยก็จะไม่มีนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่นะครับอ่าถ้าเราอยากดูโพสต์ ไอ ดี โฆษณาหลังบ้านนะครับก็ต้องมาดูตรงนี้ครับโพสต์โฆษณาอ่าโอเคให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับจากนั้นนะครับในนี้นะครับก็จะขึ้นโพสต์โฆษณานะครับทั้งหมดนะครับที่เราขึ้นจากหลังบ้านนะครับนี่นะครับตรงนี้จะมีทุก ไอ ดี ที่เราเคยยิงโฆษณานะครับ ไอ ดี โพสต์นะครับคราวนี้เราก็แค่มาเลือกว่าอ่าเราก็มากดเลือกดูนะครับว่าเราอยากได้โพสต์ไหนนะครับโอเคอ่าโพสต์นี้การเข้าถึงดีไหมดูยี่สิบเจ็ดคนโอเคยังไงนี่นะครับหรือว่าโพสต์นี้นะครับอ่ามีคนดูกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถดูได้อันนี้คือความละเอียดของโพสต์นี่คือเป็นตัว ad เลยนะครับผมที่เรา โคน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 มาหรือว่า Copy มาทั้งหมดเนี่ย ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับว่าอ่ามีการเข้าถึงเท่าไหร่เราอยากจะยิงต่อไหมหรือเปล่าเราอยากจะยิงต่อไหมหรือว่าเอ๊ะไม่ดีอย่างนี้นะครับผมเราก็สามารถมาดูตัวอย่างก่อนได้นะครับแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ copy ไอ ดี ไปนะครับผมโอเคนี่นะครับส่วน ไอ ดี โฆษณานะครับ ไอ ดี โพสต์โฆษณาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงช่องที่สองนะครับหลังจากถัดไปจากโพสต์นะครับผมแล้วก็จะเป็น ไอ ดี นะครับผมแล้วก็เป็นวันที่ที่เราทำการยิงโฆษณานั้นๆนะครับผมโอเคให้เราจำในส่วนนี้ไว้นะครับผมเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการ Copy ไอ ดี Post นะครับไปใช้ในการยิงโฆษณาอีกทีหนึ่งนะครับผมในส่วนแรกในการหา ไอ ดี Post โฆษณานะครับก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผม โอเคครับคราวนี้เราก็มาต่อในส่วนที่สองกันเลยนะครับผมก็คือการนำโพสต์โฆษณานะครับหรือว่าโฆษณาหลังบ้านของเราเนี่ยกลับมายิงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ง่ายๆเลยครับพอเราได้ ไอ ดี โพสต์โฆษณาหลังบ้านที่เราต้องการแล้วเนี่ยการยิงโฆษณาโพสต์เดิมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายเลยนะครับผมอ่าเราไปกันไวๆเลยนะครับให้เรากดสร้างครับตรงนี้หนึ่งที่นะครับผมแล้วก็เลือกวัตถุประสงค์นะครับให้เรียบร้อยนะครับตามที่เราต้องการนะครับผมจากนั้นนะครับกดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับในตอนนี้เนี่ย Facebook นะครับได้ก็ได้มีการอัปเดตไปหลายๆส่วนนะครับผมตรงนี้ก็ ให้ เอ ไอ สร้างแคมเปญที่เหมาะสมกับแคมเปญของเราเลยไหม หรือว่าแคมเปญการมีส่วนส่วนร่วมแบบสร้างเองนะครับ ส่วนมากผมก็จะใช้การสร้างเองนะครับซะมากกว่านะครับในส่วนของแคมเปญ แล้วก็ให้กดถัดไปนะครับ จากนั้นหน้าแคมเปญการมีส่วนร่วมนะครับผมตรงหน้าแคมเปญเนี่ยทุกคนอย่ามองข้ามจุดนี้นะครับ จุดนี้สำคัญมากนะครับผมอ่าตรงงบประมาณนะครับ ตรงนี้ถ้าโดยระบบนะครับ ตอนนี้จะให้เป็นงบประมาณของชุดโฆษณานะครับ ก็คือมันจะติ๊กไว้ที่งบประมาณของชุดโฆษณา ก็คือเมื่อเรากดถัดไปเนี่ยเราจะไปตั้ง งบประมาณที่ชุดโฆษณานะครับ ว่า แต่ละชุดโฆษณาเราจะตั้งงบประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับคนที่มีงบจำกัดนะครับ ผมว่าใช้งบประมาณแคมเปญเหมือนเดิมดีกว่าครับอ่าตอนนี้มันมี สอง ตัวเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ส่วนมากผมก็ใช้งบประมาณแคมเปญซะมากกว่านะครับ เพราะเราจะควบคุมงบประมาณต่อวันได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ผมโอเค จากนั้นนะครับให้เราเลือกเป็นงบประมาณต่อวันนะครับ ผมแล้วก็กำหนดไปเลยนะครับ ว่าเราต้องการยิงเท่าไหร่ โอเคครับ อ่าโอเค หน้านี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ส่วนที่เราต้องดูในหน้านี้หน้าแคมเปญนะครับ ก็คือตรงงบประมาณนะครับ ให้เลือกเป็นงบประมาณแคมเปญนะครับ แล้วก็ เลือกเป็นงบประมาณต่อวันนะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากจะกำหนดวันว่าสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็ให้เป็นเลือกเป็นตลอด ให้เลือกเป็นตลอดอายุการใช้งานนะครับอ่าตรงส่วนนี้ โอเคครับ จากนั้นนะครับเมื่อกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดถัดไป อ่าตรงนี้นะครับก็เลือกเพจให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราต้องการใช้เพจไหนนะครับผม ก็หน้าตาก็เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปลายทางก็เป็นอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับผมนะครับแคมเปญนี้จะยิงเป็นข้อความนะครับผมโอเค แล้วก็เลื่อนลงมาครับอ่าโอเค ตรงหน้าควบคุมกลุ่มเป้าหมายขอเสริมนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับอายุขั้นต่ำในการโฆษณาของประเทศไทยนะครับ ก็คืออายุ สิบแปด ปีนะครับสำหรับใครที่กดเผยแพร่ไม่ได้นะครับ ก็ให้กลับมาดูตรงชุดการเอ่อชุดโฆษณาการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็เลื่อนอ่าเลื่อนมาดูนะครับที่การควบคุมกลุ่มเป้าหมายนะครับ ผมตรงนี้ต้องเป็นอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถโฆษณาได้นะครับ ผมโดยนโยบายของทาง Facebook นะครับ ส่วนกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ เราจะใช้ของ เอ ไอ ของทางระบบเลยก็ได้นะครับ ผมหรือว่าจะสลับไปยังกลุ่มเป้าหมายต้นฉบับก็คือเราจะไป customize โฆษณาเองทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือเราจะเลือกว่า อืมเราต้องการกลุ่มไหนหรือว่าจะเจาะกลุ่มไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ส่วนส่วนตำแหน่งของการจัดวางก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะเลือกอันไหนว่าเป็น Advantage หรือว่าเอ่อของอจัดวางแบบจัดวางด้วยตัวเองนะครับผมอันนี้เราก็สามารถมาเลือกแก้ไขได้นะครับ ว่าตำแหน่งการจัดวางแบบกำหนดเองนะโอเคว่าอยากจะ จัดตรงไหนบ้างนะครับผมส่วนผมให้เป็นอ่า Advantage ของ Facebook นะครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายก็เลือกของ Facebook เลยครับ ช่วงนี้เก่งขึ้นมากๆนะครับผม ส่วนมากก็ใช้กลุ่มเป้าหมายของ เอ ไอ ในการนำส่งนะครับ โอเค หลังจากที่เรา กำหนด การตั้งค่าหน้านี้เสร็จนะครับ ให้กดถัดไปครับผม จากนั้นนะครับอ่าโอเค ตรงนี้เนี่ยถ้าส่วนที่ของถ้าในส่วนของคนที่ยังไม่เคยยิงโฆษณาเนี่ยมันหน้าตามันจะอยู่แบบนี้นะครับ ตรงการตั้งค่าโฆษณาอ่าตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วได้นะครับ แล้วก็เลือกโพสต์นะครับ เลือกโพสต์จากหน้าเพจได้นะครับอ่าอันนี้คือเลือกโพสต์จากหน้าเพจได้นะครับผมแต่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือกโพสต์จากหน้าเพจเนี่ยเราจะไม่เห็นโฆษณาจากหลังบ้านนะครับ ที่เราเคยสร้างไว้จากหลังบ้านแล้วก็ขึ้นโฆษณาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับผม เราต้องทำการป้อน ไอ ดี โพสต์นะครับผมแล้วก็ไปคัดลอกโพสต์โฆษณาหลังบ้านของเราที่ในส่วนที่หนึ่งมาก่อนนะครับผมโอเคอ่ะเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าผมเปิดแท็บใหม่นะ โอเคครับแล้วก็มาที่เครื่องมือทั้งหมดแล้วก็โพสต์บนเพจนะครับ ให้เรากดเข้ามา จากนั้นนะครับเลือก บี เอ็ม นะครับที่เราต้องการโอเค แล้วก็มาที่โพสต์โฆษณานะครับ แล้วก็ copy ไอ ดี ไปนะครับผมโอเคผม copy ไอ โอเคผม copy อันนี้ไปโอเคครับ จากนั้นนะครับให้เรากลับมาที่หน้าที่สองนะครับหน้าขึ้นโฆษณาของเรานะครับแล้วก็กดป้อนนะกดป้อน ไอ ดี post นะครับ แล้วก็วางเลยนะครับผมแล้วก็ให้กดถูกปึ๊บ โอเครอสักครู่นะครับอ่าข้อมูลต่างๆที่เราเคยยิงไว้นะครับก็จะขึ้นมานะครับอันนี้คือโพสต์โฆษณาหลังบ้านที่ไม่อยู่บนหน้าเพจนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้คือผมก็เคยยิงไว้นะครับ จากหลังบ้านโอเค เครื่องมือสร้างแชทนะครับผมอันนี้เราก็ใช้เทมเพลตที่เราเคยบันทึกไว้หรือว่าเทมเพลตแนะนำก็ได้นะครับผมอ่าพิกเซลด้วย แอปด้วยก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ โอเคนะครับจากนั้นก็กดเผยแพร่ได้ตามปกติเลยนะครับ โอเคครับเท่านี้นะครับเราก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนในการนำโพสต์โฆษณาเก่าจากหลังบ้านนะครับแล้วก็มาใช้ยิงโฆษณาต่อได้นะครับโดยที่ การเข้าถึงนะครับหรือว่าการมีส่วนร่วมต่างๆทั้งไลค์คอมเมนต์แชร์นะครับก็จะอยู่ครบเลยนะครับผมไม่ต้องนับใหม่นะครับผม ถือว่าเป็นการต่อยอดโฆษณาที่เราเคยทำไว้นะครับแล้วก็ มีความน่าเชื่อถือด้วยนะครับโอเคเราก็จะไม่ได้เสีย เงินจากโฆษณาตัวนั้นไปฟรีๆนะครับผมเราก็จะมายิงแล้วก็ adapt ใช้ในรูปแบบต่างๆได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นวัตถุประสงค์อื่นๆก็สามารถเปลี่ยนได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับผมซึ่งสรุปนะครับผมในส่วนที่หนึ่งเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือหนึ่งนะครับในการที่เราจะไปดูโพสต์โฆษณาหลังบ้านของเราได้เนี่ยจะไปดึง ไอ ดี ได้เนี่ยเรานะครับต้องโยน บี เอ็ม นะครับเอ่ยต้องโยนเพจใส่บัญชีธุรกิจของเราก่อนนะครับหรือว่าบัญชี portfolio ของเราก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยเลือก บี เอ็ม นะครับแล้วก็กดดู ไอ ดี โฆษณา ไอ ดี โพสต์โฆษณานะครับผมแล้วก็ในส่วนที่สองนะครับก็คือในหน้าตัวจัดการนะครับส่วนที่เราต้องสังเกตนะครับก็คือ งบประมาณแคมเปญกับงบประมาณชุดโฆษณานะครับ ให้เลือกเป็นงบประมาณแคมเปญทุกครั้งนะครับ จะควบคุม งบประมาณต่อวันได้ง่ายกว่าได้ง่ายกว่านะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีที่สำคัญก็จะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนใครนะครับอยากอยากจะได้ทริคดีๆในการยิงโฆษณา Facebook นะครับผมโอ้โห ผมบอกเลยว่าต้องเว็บไซต์ METAVERSE RESOLUTION เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราอัปเดตบทความทุกอาทิตย์นะครับผมซึ่งแต่ละบทความเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับที่เราจะลงใน YouTube เนี่ยเราก็ได้ทำการเขียนบทความแล้วก็ได้เผยแพร่ไปบนเว็บไซต์เรียบร้อยก่อนแล้วนะครับผมก็คือเราจะแบ่งออกเป็น สอง part นะครับสำหรับใครที่ไม่ทันก็คือ ID โพสต์โฆษณาหลังบ้านนะครับ เราว่าตรวจสอบยังไงนะครับมีเราจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับรายละเอียดยิบตั้งแต่วิธีที่ หนึ่ง ถึงจบเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของการนำโพสต์ ID โฆษณาหลังบ้านเนี่ยมายิงใหม่นี้นะครับก็เพิ่งจะเผยแพร่ไป หมาดๆนี้เองนะครับผมทุกคนก็เข้าไปอ่านกันได้นะครับผมฟรีนะครับสำหรับ YouTube นะครับเราก็จะกลับมาทำต่อเนื่องแล้วก็ อธิบายให้เห็นภาพแบบนี้อีกในทุกๆอาทิตย์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง METAVERSE RESOLUTION ด้วยนะครับผมเพราะว่าโอ้โหกำลังใจของเพื่อนๆนี่ก็คือถ้าสมมุติว่าการลงของเราเนี่ยถึงคนดูอาจจะไม่เยอะนะครับแค่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ดีใจมากๆแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์คุยกันเรื่องปัญหาการยิง ad นะครับเดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยตอบนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ